สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links วันนี้ก็อยู่กับยูยะคนดีคนเดิมกับ deck The 4 Dimension Dragon นั่นเองนะฮะ เป็น deck มังกรต่างมิตินะฮะ ก็คือเป็น deck ที่ รวมเหล่ามังกรของ ยูยะแต่ละโลกมาอยู่ใน deck นี้นั่นเองก็คือในส่วนของตัว Star Venom นะฮะตัว Clear Wing แล้วก็ตัว Dark Rebellion นั่นเอง ส่วนไอตัว Odd Eye Pendulum Dragon เนี่ยเราเรียกจาก skill เอานั่นเองนะฮะ ในส่วนของ skill ฮะแน่นอนครับใช้ skill ใหม่สุดขี้โกงอย่าง Odd Eye Wing Acceleration อยู่แล้วนะฮะก็เงื่อนไขแรกก็อย่างที่รู้นะฮะก็เป็นเงื่อนไขการผูกมัดการอัญเชิญนั่นแหละก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าเงื่อนไขเราตรงหมดในตัว deck นะแล้วก็ความสามารถที่ 2 ของ skill ก็คือเราถ้าทำการควบคุมการ์ดที่ชื่อว่า Odd Eye Synchron หรือว่าตัว Harmo Magician อยู่นะฮะสามารถทำการเสก Stargazer Magician จากนอก deck มาอยู่บนมือ แล้วก็สามารถทำการ search ตัว Odd Eye Synchron จากใน deck ขึ้นมือได้ หรือจะเอาไปแปะที่แบบหงายหน้าที่ Extra Deck ก็ได้ หรือจะไม่ search การ์ดใบนี้แต่ไป search การ์ด monster Pendulum ที่ชื่อ Magician ที่มีระดับ 3 ดาวหรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ และก็ความสามารถสุดท้ายของ skill เลยก็คือถ้าหากเราทำการควบคุมมอนที่ชื่อว่า Synchro Dragon อยู่ก็สามารถทำการเสกตัว Odd Eye Pendulum Dragon เข้าในสนามในสภาพคว่ำหน้าป้องกันได้นั่นเองนะฮะ list นี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกับ list ที่ผม รีวิวไปก่อนหน้า เพราะว่าเป็น list ที่บิวขึ้นมาเพื่อที่จะทำการอัญเชิญในส่วนของตัวมังกรทั้ง 4 มิติอย่างแท้จริงเลยนะฮะ โอ้โหแม่งคำพูดโคตรเบียว <laughs> ก็เป็น list ที่ทำขึ้นมาเพื่อความเบียวล้วนๆนะครับ แต่ว่าถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเก่งไหมเฮ้ยมันเก่งนะ เอาจริงๆมันเก่งเลย เป็น deck ที่ถ้าหากเราสามารถเรียกมังกรทั้ง 4 มาเข้าบอร์ดได้อะมันก็คือบอร์ดใหญ่บอร์ดหนึ่งเลยอ่ะ เออ ในส่วนของการ์ดใบแรกที่ใส่ deck แน่นอนครับ เป็นตัวน้อง Harmo Magician นะฮะ ก็เอฟเฟกหลักๆเลยก็คือมาทำการอัญเชิญแบบ Pendulum จากบนมือก็สามารถทำการ special มอน Magician จากใน deck เข้าสนามได้นั่นเองนะฮะมอน Magician ต้องเป็นมอน Pendulum ด้วยนะเออแล้วก็ตัว Wisdom Eye เอฟเฟกตอนอยู่ Pendulum Zone ก็ถ้าหากการ์ดที่อยู่ใน Pendulum Zone ชื่อ Magician หรือ Performapal ก็ sac ตัวเองเพื่อนำการ์ด monster ที่ชื่อว่า Magician ที่เป็นมอน Pendulum จาก deck มาทำการวาง skill ที่เดิมของตัวเองนะฮะ แล้วก็ตัว Joker เมื่ออัญเชิญแบบปกติทำการ search การ์ด Performapal Odd Eye หรือว่าการ์ดที่ชื่อว่า Magician ที่เป็นมอน Pendulum จาก deck ขึ้นมือได้นั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ ถ้าหากใครเล่นจนได้ตั๋ว rank แล้วก็แนะนำให้แลกมาให้ครบ 3 นะใบนี้ใบ search ชั้นดีนะ แล้วก็ Time Breaker Magician นะ ก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ Pendulum หรอก ส่วนใหญ่จะมาใช้เอฟเฟกต์ตอนเป็น monster มากกว่า ก็คือเมื่อตัวเขาอยู่ในสนามเนี่ย สามารถทำการรีมูฟตัวเขากับการ์ด monster ในสนามหนึ่งใบ ส่งไปรีมูฟโซน และจะกลับเข้ามาในสนามทั้งคู่ใน Standby Phase หน้า แล้วก็ Noble Dragon Magician นะ ก็เอามา ลดดาว ตัว Odd Eye ลง 3 นะ แล้วก็ special ตัวเขาเข้าสนามก็เข้ามาก็จะทำการ synchro มอน 7 ดาวพอดีนั่นเอง แล้วก็ตัว Odd Eye Synchron นะ ก็เป็นตัวหลักเลยเออเป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวหลักในการเล่นของ deck เราเลยก็ว่าได้ฮะ ความสามารถในช่อง Pendulum เนี่ย สามารถทำการ target การ์ดที่ชื่อ Performapal หรือว่ามอน Odd Eye อยู่ 1 ตัวนะฮะทำการเปลี่ยนเป็นมอน Tuner 1 ดาวได้นั่นเองนะฮะแล้วก็เอฟเฟกตอนเป็น monster นะฮะเมื่อตัวเขาถูก special จาก Extra Deck นะ และเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ตัวเขาจะถูกส่งไป Remove Zone และถ้าหากตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบปกติ สามารถทำการขุดมอน 3 ดาวหรือต่ำกว่าที่ชื่อ Performable หรือ Odd Eye จากในหลุมเนี่ยหนึ่งใบเข้าสนามได้นะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายฮะ turn ละครั้งเราสามารถทำการ target การ์ด monster Pendulum ที่อยู่ใน Pendulum Zone เนี่ยทำการอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดไปนั้น จากนั้นทำการอัญเชิญ synchro ทันทีนั่นเองนะฮะ ใบต่อมา Blizzard ครับผมความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target การ์ดเวทที่หงายหน้าอยู่คู่แข่งหนึ่งใบฮะ และการ์ดใบนั้นเนี่ยจะโดน negate effect ทั้งหมดเลยจนจบ turn นี้ และการ์ดเวททุกใบนะฮะที่มีชื่อเดียวกันกับการ์ดใบนั้นจะโดน negate effect ทั้งหมดเลย และถ้าหากการ์ดใบนั้นเนี่ยถูกส่งลงสุสานใน turn นี้นะฮะจะถูกเปลี่ยนเป็นถูกนำกลับขึ้นมือแทนนั่นเองครับผม ไซโครนครับผมก็เอาไว้ยิงแผงหลังนะฮะ Odd Eye Fusion ครับผมก็เป็นการ์ดฟิวชั่นของOdd Eye นี่แหละ แต่จะมีเพิ่มเติมในส่วนของเงื่อนไขพิเศษ คือถ้าหากคู่แข่งทำการควบคุม monster อยู่ 2 ใบหรือมากกว่านะฮะ และเราไม่ทำการควบคุม monster อยู่เลย เราสามารถใช้วัตถุดิบที่ชื่อว่า Odd Eye นะฮะที่อยู่ใน Extra Deck เนี่ยเป็นวัตถุดิบได้สูงสุดถึง 2 ใบนั่นเองครับผมในการอัญเชิญนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะตัว Pendulum Call ก็ทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อทำการ search monster Magician ที่เป็นมอน Pendulum ที่ชื่อแตกต่างกัน2ใบจาก deck ขึ้นมือ จากนั้นเนี่ยช่อง Pendulum Zone ของเราเนี่ยจะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกแต่ว่าไอการ์ดที่ไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกเนี่ยต้องเป็นการ์ดที่ชื่อว่า Magician ด้วยนะ ถ้าเป็นชื่ออื่นก็ถูกทำลายเหมือนเดิมนั่นเองฮะจนกว่าจะถึง turn หน้าของเรานั่นเอง แล้วก็ใบสุดท้ายฮะ Tuning สามารถทำการ search monster Synchron จาก deck ขึ้นมือได้ จากนั้นทำการส่ง top กองละหนึ่งใบลงสุสานนั่นเอง ก็เอามา search ในส่วนของตัว Odd Eye Synchron ขึ้นมือนั่นเองฮะ Extra Deck ใบแรกครับผม Starving Venom Fusion Dragon นะฮะและเมื่อตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบฟิวชั่นเข้าสนามได้นะฮะ เราสามารถทำการเพิ่มพลังโจมตีของเขาเท่ากับพลังโจมตีของ monster ที่ทำการอัญเชิญลงมาเป็นพิเศษของคู่แข่งได้ 1 ตัว แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งฮะ จนจบ turn นี้ฮะ turn ละครั้งครับ เราสามารถทำการ target monster ที่มีระดับ 5 ดาวหรือมากกว่าของคู่แข่ง 1 ตัวฮะ จากนั้นการ์ดใบนี้เนี่ยจะถือว่าชื่อเดียวกันกับ monster ใบนั้นนั่นเอง แล้วก็จะถือว่ามีเอฟเฟกต์เดียวกับ monster ที่ทำการก๊อปชื่อมาด้วยนะ แล้วก็ถ้าหาก monster fusion ใบนี้เนี่ยถูกทำลายนะฮะ เราจะสามารถทำลาย monster คู่แข่งทั้งหมดที่ทำการอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้นั่นเองผมเรียกได้ว่าเป็นใบแสบใบหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นใบ monster fusion สามัญด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ผมแนะนำให้เก็บทุก ID นะ อย่างน้อยใบหนึ่งอะ ID ตรงหนึ่งต้องมีเก็บไว้อะ ไปต่อมาฮะทีชูล่าผมก็เอามาอัญเชิญ synchro เพื่อทำการรีมูฟการ์ดในสนามคู่แข่ง 3 ใบนั่นเองนะฮะ แล้วก็ Crystal Wing ครับผมก็เป็น negate ใหญ่นะเออต้องมีติดไว้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตัว Clear Wing ก็แน่นอนนะเป็นหนึ่งในมังกรต่างมิติของเรานะเป็น negate เล็กนั่นเอง แล้วก็ Odd Eye Meteor Bird Dragon การ์ดใบนี้เนี่ยเอาใส่มาเพื่อทำการ combo ในการอัญเชิญ synchro ต่อเนื่อง แล้วก็เอามาปิดเอฟเฟกระหว่าง Battle Phase ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ Horus เนี่ยใบนี้ใส่แน่นอนนะ เพราะว่าอยู่ deck นี้เนี่ยใบนี้เขาเก่งมากนะ ก็ถ้าหาก ใช้วัตถุดิบในการอัญเชิญเขาเป็น monster Pendulum เนี่ยบังคับให้คู่แข่งเนี่ยต้องส่งมอนมาให้เราแบบถาวรด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ Void Orc Dragon นะฮะ turn ละครั้งครับระหว่าง turn เพื่อนทุกคนถ้าหากเราไม่มีการ์ดบนมือเลย ก็สามารถทำการ negate การ์ดเวทกับดักคู่แข่งทิ้งได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็หนึ่งในมังกรต่างมิติอีกหนึ่งตัวคือ Dark Labyrinth Exceed Dragon ก็สามารถทำการจ่าย overlay 2ใบจากการ์ดใบนี้จากนั้นสามารถทำการ target มอนคู่แข่งหนึ่งตัว และ monster ใบนั้นเนี่ยพลังโจมตีจะลดลงครึ่งหนึ่งและพลังโจมตีที่หายไปครึ่งหนึ่งก็จะมาอยู่ที่การ์ดใบนี้นั่นเองนะ แล้วก็ Abyss Dweller ก็เอามาปิดเอฟเฟกในสุสานนั่นเองครับผม เรียกได้ว่าผม save ตัว replay มาเนี่ย ก็ไม่มี replay ไหนที่ผมสามารถอัญเชิญแบบว่า มังกรทั้ง 4 เข้าสนามแบบสวยๆได้เลยนะ แต่ผมก็พยายาม save replay ที่ เรียกได้ว่าไงประยุกต์ หาจังหวะที่สามารถ ใช้ประโยชน์จากมังกรทั้ง 4 ได้ให้ได้มากที่สุดแล้วกัน <laughs> เพราะส่วนใหญ่ยังไงอ่ะก็ไม่มีใครที่อยากให้มังกรทั้ง 4 มันลง สนามได้อยู่แล้วเว้ยเขาต้องพยายามขัดเราเต็มที่นะ เพื่อไม่ให้เราเบียวด้วยแหละ <laughs> ให้ตายเถอะ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดเจอกับ deck อะไรวะ <laughs> เอ้าลืม แม่งเอ้ย ทำการแปะสเกลฮะในส่วนของตัว Odd Eye Synchron นะใช้งาน skill ฮะทำการ search Stargazer แล้วก็ไม่ใช่ search สิเสกเลยแล้วก็ search ตัว Odd Eye Synchron ขึ้นมือทำการแปะสเกลผม แล้วก็ทำการอัญเชิญ Pendulum นะฮะ เรียกมาในส่วนของตัว Odd Eye Synchron ครับผม แล้วก็ตัว Time Breaker นะฮะใช้เอฟเฟกของ Odd Eye Synchron นะทำการอัญเชิญในส่วนของ Stargazer แล้วก็อัญเชิญ Synchro ต่อเนื่องฮะออกมาในส่วนของตัว Clear Wing นั่นเองฮะ อ๋อ อันนี้ผมเจอกับไอ้นี่ deck ซอมบี้ใช้งาน skill อีกครั้งฮะทำการเสกในส่วนของตัว Odd Eye เข้าสนามฮะ แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกของ Noble Dragon บนมือฮะทำการลดดาวแล้วก็สเปรย์เข้าสนามฮะ ทำการเชิญ Synchro ฮะออกมาในส่วนของตัว Odd Eye ฮะ ทำการแปะสเกลอีกหนึ่งครั้งฮะ แล้วก็ผ่าน turn ครับผม skill Split Gap ครับผมทำการทิ้งในส่วนของ Doom King นะฮะ Necro World ฮะรีมูฟแล้วก็แปะ field ฮะ แต่เอฟเฟกนะทิ้งสเปรย์ตัวเองนะเอฟเฟกของดอกไม้ฮะรีมูฟสเปรย์ฮะ เรียกมาในส่วนของตัว Vampire Sucker ฮะทำการโจมตีเคลียร์ในส่วนของ Time Breaker เราทิ้งนะฮะ เข้า turn ครับผม คู่แข่งใช้งานเอฟเฟกของ Doom King ฮะทำการสเปรย์ตัวเองจากหลุมฮะ เอฟเฟกของแวมไพร์ฮะทำการจั่วเอฟเฟก Doom King อีกครั้งฮะจังหวะนี้เราทำการ negate ตัว Doom King นะฮะ คู่แข่งทำการโยนตัว hand trap นะ มันชื่อตัว ออกูนะ เอฟเฟก Doom King ฮะ ทำการรีมูฟตัว Clear Wing เราแล้วทำการสเปรย์ฮะส่วนของตัวนี้ฮะ เข้า turn นะเราทำการใช้ skill อีกหนึ่งครั้งฮะทำการเสกแล้วก็ search นะฮะเหมือนเดิมฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญ Pendulum ฮะออกมาในส่วนของตัวNoble นะฮะ แล้วก็ตัว Stargazer จังหวะนี้โดน Floodgate Trap Hole เข้า turn ครับผมเอ้ยไม่ใช่เข้า turn ทำการอัญเชิญแบบปกติครับผมในส่วนของตัวโจ๊กเกอร์นะฮะจังหวะนี้คู่แข่งทำการ negate effect นะไม่ทำการ search ใช้เอฟเฟกของ Odd Eye Synchron ใน Pendulum Zone นะทำการปรับดาวโจ๊กเกอร์ฮะแล้วก็ทำการขึ้น Synchro ออกมาในส่วนของตัว Crystal Wing นั่นเองใช้งาน skill ว่าทำการเสก Odd Eye ฮะ ไงหน้า Odd Eye ฮะทำการโจมตีในส่วนของตัว Vampire Circle ทิ้งไปนะฮะ จังหวะนี้คู่แข่งโดน damage คูณ 2 ด้วยเอฟเฟกของตัว Odd Eye แล้วก็ทำการโจมตีเคลียร์ทิ้งในส่วนของตัว Doom King ฮะ เอฟเฟกต์ Doom King ฮะกลับมาจากหลุมอะเรา negate เลยฮะไม่ให้เขากลับมานะ ทำการอัญเชิญนะในส่วนของตัวอูนิซอมบี้ฮะทำการถมนะ ทำการขึ้นลิงก์อีกหนึ่งครั้งฮะเอามาในส่วนของตัวแวนเดสเซเวียนะฮะ ทำการใช้งานเอฟเฟกต์นะฮะแล้วก็ทำการโจมตีเคลียร์ในส่วนของออสไอเราทิ้งฮะ เข้า turn นะ <coughs> ผู้แข่งใช้เอฟเฟกต์ของเนโคเวิลอีกครั้งฮะรีมูฟตัวเองแล้วก็แปะ field ใหม่ฮะน่าจะทำการรีดกองนะเอฟเฟกต์ Doom King ฮะจังหวะนี้เราก็ทำการ negate ไปฮะไม่ให้ขึ้นมานะ ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งฮะทำการเสกออสไอใบที่30,000นะฮะ และหงายหน้าขึ้นมาครับผม เรียกได้ว่า skill เนี่ยค่อนข้างขี้โกงนะตราบใดที่เรายังควบคุมในส่วนของตัว มอนที่ชื่อว่า Synchro Dragon อยู่เราสามารถเสกในส่วนของตัว Odd-Eyes Pendulum Dragon เข้า field ได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะทำการโจมตีไปนะคู่แข่งทำการลด damage เราอะ เอฟเฟกต์ของออกูฮะทำการสเปรย์นะ เอฟเฟกต์ Doom King ฮะทำการสเปรย์ตัวเองกลับมาเราไม่ยอมนะ negate ไปฮะ แหวนทำการเปลี่ยนตัวออกูเนี่ยเป็นตั้งโจมตีนะ แต่เขาลืมเหมือนจะลืมเอฟเฟกต์ของตัว Clear Wing ไอ Crystal Wing เราไปหรือเปล่านะ เพราะ Crystal Wing เนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วยนั่นเองนะถ้าสู้กับมอนที่มีระดับ5ดาวหรือสูงกว่านั่นเองก็ทำการโจมตีเคลียร์ปิดเกมไปนะฮะ replay ที่2ครับผมอันนี้เจอกับ deck ฮีโร่นะ สายยูเบลเนออสนี่แหละ <coughs> เรียกว่าคู่แข่งเนี่ย อาจจะเวอร์ๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้น่าจะไม่รู้ว่าเราเล่นท่าอีไหนนะ <laughs> เราก็เล่นท่ายากซะเหลือเกินนะ เลยรับมือไม่เบอร์ค่อยถูกเท่าไหร่นะ <laughs> แต่จริงจะบอกว่า misplay ไหมมันก็ถือเป็น misplay นะเพราะเขาไม่อ่านเอฟเฟกต์เราเองอ่ะ ทำการแปะสเกลในส่วนของตัว Odd-Eyes Synchron นะใช้งาน skill ผม เสก ในส่วนของ Stargazer ขึ้นมือนะแล้วก็ทำการแปะตัว Time Breaker ฮะใช้งานในส่วนของ Tuning ฮะแล้วก็ทำการหมอบในส่วนของไซโคนนะ search Odd-Eyes Synchron นะ แปะสเกลฮะทำการเชิญ Synchro ผม ออกมาส่วนของ Time Breaker กับตัว Odd Eye ฮะ Odd Eye ทำการ synchro ครับกับตัว Stargazer ออกมาในส่วนของตัว Clear Wing ครับผม ใช้งาน skill ฮะ ทำการเสกในส่วนของตัว Odd Eye เข้ามาฮะ แล้วก็ใช้งาน Odd Eye Fusion ครับผมทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Starving Venom เข้าสนามนะ นี่ไงบอร์ดแรกมี Clear Wing กับ Star Venom ให้ตายเถอะ <laughs> แล้วก็ผ่าน turn เลยนะ ผู้แข่งก็ทำการอัญเชิญ Airman ครับผมทำการ search เนออสขึ้นมือนะ จังหวะนี้คู่แข่งใช้งานในส่วนของ Super Fusion ครับใช้ Clear Wing เรากับ Airman เขาเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการเชิญในส่วนของ Great Tornado อะ เอฟเฟกต์ Great Tornado ทำการบั่นไม่ใช่บั่นสิ ตัดพลังโจมตีเราลงครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ใช้งานในส่วนของตัว Neos Fusion นะทำการเล่นในส่วนของตัวคูเกอร์เข้าสนามครับ เข้าไปนั่น phase ครับ จังหวะนี้แบบ misplay จังหวะแรกมาแล้วนะ คือเขาเนี่ยน่าจะไม่รู้เอฟเฟกของ Star Venom เว้ยเขาเลยเลือกที่จะเอาคูเกอร์เนี่ยวิ่งมาชนผมก่อน จริงๆเนี่ยถ้าหากเขาเอาตัว Great Tornado เนี่ยตีผมก่อนเนี่ยจัง ในการ duel ครั้งเนี้ยเขาชนะแล้วนะเออแต่ว่าเขาดันเลือกที่เอาคูเกอร์วิ่งมาก่อนเองนะ เอฟเฟกต์คูเกอร์ตัด life point เรา700อะ เอฟเฟกของ Star Venom ครับเมื่อตัวเขาเนี่ยถูกทำลายอะจะสามารถทำลาย monster ที่อัญเชิญลงมาแบบพิเศษของคู่แข่งทั้งหมดทิ้งได้เลยเองแต่จังหวะนี้เนี่ยคู่แข่งใช้งานในส่วนของตัว Neos Fusion save ชีวิตคูเกอร์ไว้เองนะ จริงๆ จังหวะนี้เนี่ยไม่ต้อง save ชีวิตคูเกอร์ก็ได้นะ ปล่อยคูเกอร์ตายแล้วก็เรียกไวท์แมนมาตีผมซ้ำก็ได้เนี่ยอันนี้เป็น misplay ที่ 2 ด้วยเออนอกจาก misplay แรกเนี่ยเอาคูเกอร์ตี Star Venom แล้ว misplay 2คือดันเผลอใช้ Neos Fusion อีกให้ตายเถอะ เข้า turn นะครับใช้งาน skill ว่าทำการเสกตัว Stargazer แล้วก็ search ตัว Odd Eye ฮะ แปะ skill ฮะ ทำการอัญเชิญฟิวPendulum ครับ <coughs> Odd Eye Synchron 2ตัวนะฮะแล้วก็ตัวWisdom ฮะทำการเชิญในส่วนของฮอลัสครับเอฟเฟกต์ฮอลัสครับบังคับส่งในส่วนของตัวใบนั้นมานะ แล้วก็ <laughs> ใช้งาน Synchron ครับทำการอัญเชิญ synchro ในส่วนของ Odd Eye Meteor Burst ต่อเนื่องครับ แล้วก็ทำการโจมตีผู้เล่นโดยตรงเลยนั่นเองอะไรประมาณนี้ฮะ คู่แข่งก็น่าจะงงๆอยู่อะทำไมคูเกอร์โดน NTR ไปได้นะฮะ <laughs> แล้วก็ replay สุดท้ายฮะ อันนี้เจอกับ Blue Eye Battle Chronicle เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะ Ultimate Dragon มั้งใช่วะ <laughs> เอาละลืม skill แล้วผม เดี๋ยวนี้ Blue Eye คนมันเล่นทุก skill นะ ผมก็เลยจำไม่ค่อยได้ อ๋อนี่คือ Battle Chronicle นะฮะ อันนี้เราได้เริ่มหลังนะ เออ แล้วถ้าถามว่า list ไอ Four Dimension Dragon เนี่ยเริ่มหลังเริ่มก่อนเดียวกันผมมองว่าเริ่มหลังมันมีโอกาสได้ OTK มากกว่าเริ่มก่อนนะ เริ่มก่อนเนี่ยมันได้ board negate เออ เริ่มก่อนได้ เริ่มก่อนได้ board negate แต่ว่าเริ่มหลังเนี่ยจะได้มีโอกาส OTK สูงครับ คู่แข่งทำการอัญเชิญในส่วนของ BOS ฮะ ใช้งาน skill ว่า search ในส่วนของ Ultimate Fusion แล้วก็ถมมังกรสามหัวหมอบแถวหลัง2ใบแล้วผ่าน turn นะฮะ <coughs> ทำการแปะ synchro ฮะ ใช้งาน skill ครับผม เสก Stargazer นะ แล้วก็แปะ Time Breaker ฮะใน Extra Deck อัญเชิญโจ๊กเกอร์ฮะ search Noble Dragon นะ ใช้งานในส่วนของตัว Pendulum Call ทิ้งตัว Noble Dragon search Hamo กับตัว Wisdom ฮะ แปะ skill จะมีคู่แข่งใช้งาน Ultimate Fusion นะฮะ ทำการอัญเชิญในส่วนของตัวMaster Knight ครับผม จังหวะนี้ผมเล่น safe นิดนึงนะผมไม่รู้ว่าใบนี้เป็นไอ้ Succession Soul หรือเปล่านะเลยค่อยๆเล่นนะ ทำการเรียกส่งของ Time Breaker Hamo แล้วก็ Wisdom Eye นะจังหวะนี้ใช้เอฟเฟกของตัว Time Breaker ฮะทำการ remove ตัวเขากับ Master ออกนะแล้วก็ทำการขึ้น Exceed ฮะออกมาในส่วนของตัว Dark Rebellion นั่นเองฮะ แล้วทำการใช้งาน Tuning ฮะ search Odd Eye Synchron ขึ้นมือฮะแล้วก็ทำการโจมตีปิดเกมไปเลยนั่นเองฮะ มับเข้าไปอะไร ประมาณนี้ฮะก็ผมก็พยายาม save replay ที่ สามารถเรียกมังกรต่างมิติออกมา ทุกคนได้ทันสังเกตป่ะreplay แรกผมจะเน้นไป synchro เลย replay 2เนี่ยจะมีฟิวชั่นหน่อย replay สุดท้ายจะปิดเกมด้วย Dark Rebellion อะไรประมาณนี้ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่ง list ที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งนะในส่วนของ The Four Dimension Dragon เนี่ยแต่ก็ เป็นอีก deck ที่แพงอีกแล้วด้วยความว่าพื้นฐาน deck มันเป็น deck Odd Eye เว้ยของใน deck ของใน list deck มันยังไงมันก็ค่อนข้างที่ต้องแพงอะ <laughs> มาเล่นสดหนึ่งตานะ แล้วผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมของ Odd Eye แม่งส่วนใหญ่แม่งเป็น UR กับ SR หมดเลยเว้ย ให้ตายเถอะ เจอกับโจโนอุจิ จาก DM นะไม่รู้ว่าเป็น deck อะไรเหมือนกัน ได้เริ่มก่อนอ่าฮะ อ่าฮะ การเสก เอา skill grid ด้วย โอเค จังหวะนี้ ผมทำการแปะนี่เลย แล้วก็ใช้งาน skill ฮะ ทำการเสกแล้วก็ search ขอคิดก่อนนะผมจะ ทำอะไรดี <laughs> ในดีทำอะไรดีวะ งั้นผมจะเอาเนี่ย ขึ้นมือ เอ้ยเอาแม่งเอ้ยเจ้าขึ้นมือหน่อยช่างมันนะ <laughs> แม่งเอ้ย misplay หนึ่งทำงาน จริงๆผมจะเอาขึ้นมือเว้ยเพราะมันอย่างน้อยมันจะอยู่ตรงนี้นะมันยังใช้ใน turn ต่อไปได้นะ ผมหมอบเลยแล้วกันนะ ทำการอัญเชิญนะในส่วนของตัว นี่ไปแค่ใบเดียวนะ เพราะถ้าอัญเชิญแบบนี้มาเนี่ยตอน synchro เสร็จเนี่ยมันจะออกไปรีมูฟโซนนะให้ตายเถอะ ใช้งานเอฟเฟกครับผมทำการอัญเชิญตัว Stargazer นะฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญ synchro ต่อเนื่องเลยจะเรียกออกมาในส่วนของตัว Clear Wing อ่ะของนี้ แล้วก็ ทำการเสกตัว Odd Eye นะฮะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Noble ฮะ ลดดาวออสไอฮะ แล้วก็ทำการขึ้นเป็น Meteor Bird ฮะ ผมจะเรียกแป๊บนึงนะ ผมขอดู Extra Deck ก่อนได้ไหม Extra Deck ตอนนี้เรามี พวกนี้ นะขอคิดก่อน ผมจะเรียกลงตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะ มา จะไม่อัญเชิญต่อนะฮะ หยุดที่ตรงนี้ ผมจะขึ้นเป็น Crystal Wing เดียววะ แค่นี้แล้วกันนะ โอเค แค่นี้ก่อน เนี่ย อันนี้ misplay ผมแล้วนะ ผมดันเอาไปแปะไอ้นี่ไว้ผมจริงผมต้องเอาขึ้นมือนะ จังหวะนี้ เขาบอกแพงหลัง2ใบ โอ้โห Time Lord เฮ้ย Time Lord Unchained ว่ะ Time Lord Unchained โอ้โห แล้ว ผมใส่เป็นไซโคน ลุงนี้ใส่เป็น Cosmic Cyclone ดีกว่า ให้ตายเถอะ เอฟเฟกของไอตัว skeleton เนาะ ผมใช้เอฟเฟกของตัว เคียววิงฮะ negate ไป เขาไปเล่น phase ฮะ ผมว่าแม่งเป็นกับดักของ Unchained ได้เลย แต่ว่าก็ต้องยิงอะเนาะ เป็นใบเดียวกันนะ lucky โอเค เขาไม่ได้สเปรย์ ถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่ได้สเปรย์ ผมว่าผมเล่นพลาดอีกแล้วว่ะ จริงๆผมน่าจะเรียกไอเนี่ยไว้ตรงนี้ จั่วได้ออสไอฟิวชั่นงั้นเหรอ โอเคมาใช้งาน skill ครับ ฮึบ แล้วก็ เอา Time Breaker ขึ้นมือดีไหม3 4 6 8 7ไม่ได้ Time Breaker แหละ เอาขึ้นมือฮะ โอเค ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งครับผม ทำการเรียกออสไอมา Time Breaker ฮะ จริงๆ จังหวะนี้นะผมขึ้นเป็น Star Venom ไม่อะผมว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เอาไอ้นี่ออกไป อ่าฮะ แล้วก็ตี เพราะว่าเอฟเฟกของไอเนี่ยมันปิดเอฟเฟกในระหว่าง Battle Phase อยู่แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับผม เอ้า ไม่จบ แม่งติด glyph เออ ติด skill แม่งเอ้ย นึกว่าจะจบแล้ว <laughs> จะเหมือนจะจบแล้ว แต่ยังก่อน โอเค จบอยู่ฮะ เหมือนตะกี้ถ้าหากผมฝืนที่จะขึ้นเป็น Star Venom นี่ตีไม่ชนะเนี่ย <laughs> โอเคฮะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของตัว deck The Four Dimension Dragon นะฮะ ก็เป็น deck 4มังกรที่สามารถประยุกต์ การอัญเชิญได้หลากหลายนะ สามารถที่จะ อัญเชิญแล้วแต่สถานการณ์อะบางสถานการณ์อาจจะต้องการ Star Venom บางสถานการณ์อาจจะต้องการ Dark Rebellion หรือ Clear Wing Clear Wing เนี่ยได้อัญเชิญบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าในส่วนของตัว skill เนี่ยมันเอื้อต่อการเล่น Clear Wing ที่สุดนะฮะ มาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะฮะ ตัวฮาโมผมหาได้จาก Starving Venom นะฮะ ตัว Wisdom Eye ครับหาได้จาก Wing of Cleanness แล้วก็ตัว Joker เนี่ยหาได้จากตอนอัพเลเวลตัวยูยะแล้วก็ตัวแรงนะฮะ ตัว Time Breaker ฮะได้จาก Rider Requiem ครับ ตัว Noble Dragon ครับได้จาก Force of Infinity แล้วก็ตัว Odd Eye Synchron ครับได้จาก Starving Venom ฮะแล้วก็ตัว Blizzard ครับผมได้จาก Pendulum Genesis Cyclone ครับผม ได้จากไอ Antinomic Theory แล้วก็มีใน set bundle ด้วย ไอใบเนี้ยเปลี่ยนเป็น Cosmic Cyclone ก็ได้นะ อย่างที่เห็นเนี่ยคือถ้าเราเจอ Unchained อ่ะใบนี้แม่ง แอบไปช่วยฝั่งนู้นเหมือนกัน ดีที่จังหวะที่ผมยิงสวนไปมันเป็นกับดักใบเดียวกันนะ มันเลยเอฟเฟกไม่ซ้ำกันนั่นเองนะ Odd Eye Fusion ครับผม ได้จาก Fantastic Arc นะฮะ แล้วก็ Pendulum Core ได้จาก Fantastic Arc แล้วก็ Odd Eye Challenger แล้วก็ Tuning ครับได้จาก The King of Vermilion นะ Starving Venom ครับผม ได้จาก Starving Venom นะ ตัว Tishura 11 ดาวครับได้จาก Star of Synchro ฮะ Clear Wing เอ้ย Crystal Wing ได้จาก Set Bundle นะฮะ แล้วก็ Clear Wing อันนี้เนี่ยได้จาก Wing of Cleanness Odd Eye Meteor Burst ครับ ได้จาก Force of Infinity Horus ครับผม อันนี้ได้จาก Maximum Gustav นะ แล้วก็ตัวVoid Orc นะ ได้จาก Wing of Cleanness Star ไม่ใช่ Star ไอ้ Dark Rebellion ได้จาก Phantom of Rebellion แล้วก็ Odd Eye Challenger นะฮะ แล้วก็ Abyss Dweller ได้จาก Photon of Galaxy นั่นเอง ก็ list ของตัว The Four Dimension Dragon ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจัด list 4มังกรต่างมิติอย่างไรยังไงบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากผมพูดเอฟเฟกต์ตรงไหนพลาดไปหรือเล่นตรงไหนผิดไปก็สามารถคอมเมนต์แนะนำแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพูดคุยใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง Na NuenGz
กับช่องแอบฟัน
Have fun ด้วยนะ